Hi everybody, today gonna อ่ะ oh oh let's say สวัสดี หรือว่า
ทริปนี้เดนมาร์กนะคะ 14 วันนะคะ9ถึง 22 กรกฎาคม 65 ค่ะ เตรียมตัวก่อนออกเดินทางนะคะ
ว่าไงคะ ให้ฝรั่งมาดูงานหน่อยนะ
โอ้ฝรั่งมาดูงานห้องน้ำของเทอร์มินอลนะคะ โอ้สุดยอด มีระดับเบา
ระดับปรับ
ระดับหนักระดับเบาแล้วจะเดี๋ยวจะถูกใจซึ้งใจ
ว่าแต่พรุ่งนี้ไปไหนกันเหรอคะ
เตรียมตัวเดินทางค่ะ
พรุ่งนี้เดินทางนะคะ ไปไหมพี่ตี้
บายค่ะ
อ่ะพี่ตี้เราไม่เคยพลากจากกัน ไปเที่ยวไหนก็ไปด้วยกันหมด คือจะพาไปแต่อยากแล้วตอนนี้ ที่ทะเบียน
ท่านประธานคงเห็นลงมาเดนมาร์กแล้ว ดูแนวโน้ม
นี่ สองคนนั้นคือใครเหรอคะ
สองคนนั้นเนี่ยเป็น คนนั้นอะไรจะกินอะไรก็ไม่กินไม่กินแต่ว่าหมด
ไม่กินเดี๋ยวมันเหลือ ก็เหลือ เดินดีๆเดินบันไดนะก็เอาดีๆนี่
ตัวนะคะวันนี้เราก็มาทำโรมมิ่งมาซื้อ
มาสมัครอินเทอร์เน็ตเพื่อใช้งานที่ต่างประเทศที่เดนมาร์ก
อินเทอร์เน็ตเครือข่าย ว่า 899 บาทเนาะ
ใช่
ของ True ส่วน อะไรนะ
AIS
AIS เรียบร้อยไปแล้วนะคะ
ใช่ ถึงเวลาเราก็เปิดสัญญาณตึ้งตึ้ง
แต่แล้วเราก็จะได้มี Wi-Fi มีเน็ตใช้ได้อย่างสบายใจ เราจะส่ง Facebook อะไรๆได้ ไม่มีปัญหา
ตอนนี้เรา book ตั๋วอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังไปเดินแลกเงินโครนเดนมาร์กไว้ติดตัวไว้บางส่วนนะคะ
ตอนนี้ค่ะอัตราของเงินโครน
เอาเงินไทยมาแลก
5 บาท
5.01 ค่ะแต่เขารับซื้อ
5.01
4 บาทกว่า
อ๋อตอนถ้าเราจะมาคืนนี่4 บาท
ใช่เราขาดทุนอยู่แล้ว
เราจะขาดทุนอยู่
แต่เราก็ต้องแลกติดตัวไว้สักนิดสักหน่อยเนาะ ไปหาบูธแลกเงิน ที่เดิม นะคะไปนู้น
กสิกรนะคะ
เมื่อกี้แวะที่เคาน์เตอร์ของกสิกรนะคะเนี่ยค่ะได้มาแล้วค่ะ600 โครนตีเป็นเงินไทย 3,002 บาท ค่ะก็คือ rate รับแลก 5.01 นะคะอันนี้เราแลกติดตัวไว้นะคะก็ประมาณ 3,000 บาทกว่าบาท 3,002 บาทนะคะอันนี้ติดตัวไว้ติดตัวเดินทางไว้นะคะ อันนี้นะคะเราก็เช็คเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวรอนะคะรอเวลา เครื่อง 01:20 แล้วค่ะแต่ว่า เขาเปิดให้เช็คก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะรู้เกรดอีกทีนะคะเป็นไงบ้างคะลูกสาว
มามามาแซลมอน
เป็นไงบ้าง จะคิดถึงกันไหม
เยี่ยมเลย
ร้องไห้ไหม ยังไงคะสมาชิกวันนี้
อ๋อตอนนี้เรา
ขั้นตอนเร็วดีไหมคะ
ตอนนี้เราใจเย็นนะคะเพราะว่าเหลือเวลา
เช็คเรียบร้อย
เช็คเรียบร้อยแล้วเหลือเวลาอีกเยอะเลย
ใช่
เวลาตอนนี้เท่าไหร่
เดี๋ยวเรานั่งพัก
ประมาณเกือบทุ่มนะ
นี่ทุ่ม แต่เครื่องเราขึ้น 01:20
แต่ขึ้นเครื่อง 01:20ค่ะ
เดี๋ยวสักพักเราก็จะรู้เกรด
ตอนแรกเราจะกังวล เพราะว่ามันก็กลัวจะมาไม่ทันเนาะ แต่ตอนนี้มาถึงปั๊บได้เช็คอินเลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้ว ใช่
ได้เช็คได้โหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว
ได้ถ่ายรูปได้พอแลกเงินติดเนื้อติดตัวนิดๆหน่อยไปก่อน
พอ ตอนนี้เราก็รอเวลาเห็นไหม ตอนนี้มีคนมาส่งนะคะ คุณพ่อคุณลูกของ
โอเค เดี๋ยวนั่งพักสักครู่เดี๋ยวก็จะไปหารับประทานอาหารกัน
มาส่งมารับนะคะคุณ
โอเคนะคะ
อาน่า
ค่ะเดี๋ยวเราไปหาทานข้าวกันนะคะทานข้าวอ่ะไปทานข้าวกันค่ะกองทัพเดินด้วยท้องค่ะ
แซลมอน
แซลมอนทานข้าวกันนะคะใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์เลยนะคะรอค่ะรอทานข้าวได้หลายมื้อเลย
นี่นะคะก็มานั่งรอที่เกรด C7 นะคะ
ค่ะอันนี้เราก็รอที่เกรด C7 นะคะตอนนี้ประมาณ4 ทุ่มได้ไหมคะ4 ทุ่มได้ไหมคะ
เท่าไหร่คะ
4 ทุ่ม 45แล้วค่ะตอนนี้นะคะ
เหลือชั่วโมงกว่า
ประมาณ เที่ยงคืน 40 นาทีนะคะถึงจะลงไปข้างล่างนะคะ
เที่ยงคืนนะ
เนี่ยค่ะมาถึงแล้วมานั่งรอแล้วนะคะ C7 นะคะ สบายตัวแล้วค่ะได้เข้าห้องน้ำ เรียบร้อย นี่อยู่ในแถวของ Economic Class นะคะ ด้านนู้น First Class Business Class นะคะ ของเรา Economic Class
11 ชั่วโมงแห่งการเดินทางมาถึงแล้วนะคะสวัสดีเดนมาร์กค่ะ ว้าว ใกล้จะถึงเดนมาร์กแล้วตื่นเต้นจังเลย นี่ก็หน้าตาของอาหารมื้อแรกของเราบนเครื่องนะคะขนมปังขนมนมเนยและมื้อที่2นะคะก่อนลงเครื่อง2 ชั่วโมงค่ะ
คิดว่าตอนที่เราลงไปครั้งแรกเนี่ยเราจะรู้สึกกับสนามบินโคเปนเฮเกนยังไงบ้าง รู้สึกประหม่าไหมรู้สึกกลัวไหม
ก็คิดว่าเรา จะตอบคำถามกับตม ถูกใจตมไหม
เขาอาจจะไม่ถามก็ได้
เนาะอาจจะไม่ถามอะไรเยอะก็ได้ถามน้ำเราก็บอกเถอะภาษาอังกฤษเราเก่งอยู่แล้ว
พี่เพิ่มกังวลไหม ไม่กังวลเลย
เออ
อาหารอร่อยพี่เบิ้มกินหมดเลย
อาหารบนเครื่องบินเนี่ย
ถูกใจพี่เบิ้ม
ถึงว่าจะตีรถตีตั๋วกลับเลย
เขาเสิร์ฟดีมากอร่อย
มีอาหารโอเค ใช้ได้นะคะใครจะมาสายการบินขอแนะนำสายการบินไทย
ไทย สายการบินไทย
ไทยสมาย ไทยสมายหรือการบินไทยเดียวกันเนาะ
เออ
นะคะราคาก็ ไปก็ประมาณนั้นนะคะยิ่ง เรายิ่งจองนาน ราคาก็ยิ่งขึ้น ช่วง
จองเร็วได้ยิ่งดี
จองเร็วได้ยิ่งดีตัดสินใจได้ยิ่งดีเลยนะคะอย่ารีรอนะคะสำหรับการจองตั๋ว
แล้วอุ่นใจเพราะว่าสายการบินไทยเราเนาะบิน11 ชั่วโมง
11 ชั่วโมง
แล้ววันนี้ทัศนวิสัยอากาศดีมากเลย
นั่งมาก็สบายๆเครื่องบินก็ไม่มีตกหลุมอากาศอะไรนะ
ไม่มี เออ เออ ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วบินดีอ่ะบินนิ่ม
เพื่อนเพื่อนในลำเรือก็เป็น มีมิตรภาพ ต่อกัน
รอเข้าห้องน้ำกันเกี้ยว
รอเข้าห้องน้ำห้องน้ำสะอาดนะคะ
น้ำดีมากอันนี้อะไรคะออเดิร์ฟใช่ไหมฮะ สักนิดนึง พอไม่ตกใจ
ไม่ได้ต้องปากต้องเป็นสีนิดๆไม่งั้น จืด
เดี๋ยวค่อยดูตอนที่เรา แปลงร่างกันนะ เดี๋ยวว่าไปดูตอนเราแปลงร่างนะ
ทางด้านนู้นก่อน ชุดที่เราใส่นี่ก็เที่ยวได้แล้วแต่ว่า
ไม่ใช่เป้าหมายเรา
ท่านบอกว่าอย่า ท่านสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์
โอเคนะคะแล้วคอยชมนะคะ
ถึงโคเปนเฮเกนเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ่านตม.ฉลุยเลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปรอรับกระเป๋ากันนะคะ
ว่าสายการบินเราเนี่ยกระเป๋าอยู่ช่องไหน ดูป้ายอยู่ดูป้ายอยู่นะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เบิ้มยกพี่เบิ้มยกนั่นแหละนั่นแหละ
ดูไหม มันดำมันดำ
นี่แหละ ยกเลยยกเลย 24 โล
อ้าว
จัด
ผู้ทรงพลัง อึ๊บ
ถึงเดนมาร์กแล้วนะจ๊ะ
ไหน ใส่หน้ากากมาเลย
สวัสดีค่ะ Welcome ค่ะ Welcome
Welcome to Denmark สวัสดีค่ะอุ้ยสวยจังเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ Welcome ค่ะ Welcome
อากาศดี มาก 15 องศา
บ๊ายบายด้วย
โอ้ย15ข้างนอกลม
ลุงเบิ้มลุงเบิ้มสวัสดีค่ะ
ลมแรงมาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับทีมไทยโอ้ป้ายสวยป้ายสวยป้ายสวย
Okay. Anyway, okay, let's go this way, this way or that way?
That way ค่ะ
วันที่1นะคะ ขอบคุณป้าตีมน้องเอมที่มารับนะคะ ที่สนามบินนะคะ เราค่ะ เตรียมเที่ยวลุยกันต่อเลยนะคะ วันแรกค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่ในตัวเมืองใช่ไหมคะคุณเอม
ใช่ค่ะ
เราเพิ่งออกจากสนามบินนะคะนี่เราทัวร์อยู่ในเมืองนะคะ รอบๆสนามบินนะคะเขาเรียกว่าย่านอะไรคะตรงนี้ พี่เอม
อันนี้จะสายไฟจะลงใต้ดิน ถึงว่ามัน
ค่ะ อันนี้บรรยากาศในเมืองนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ อาคารบ้านเรือน ตึก ร้านขายของนะคะโทนสีอิฐทั้งหมดเลยนะคะ
เวลาที่ตรวจตรงไหน
อันนี้จะเป็นรถเมล์นะคะนี่เราจะวิ่งขวานะคะ วิ่งขวาพวงมาลัยซ้ายค่ะ
สวยจัง
นี่เรากำลังนั่งรถนะคะ รอบๆเมืองอยู่นะคะ ตามรถเมล์ไปติดๆเลยค่ะ ตามไปค่ะ
อันนี้รถ ฟรีใช่ไหม
ให้ข้อสังเกตนะคะ จะมีจักรยานเยอะมาก
ใช่ใช่เขาจะมีจักรยานนะคะ ออกกำลังกายไปในตัวด้วย
จะรถยาน
จักรยาน
หรือจักรยานสาธารณะ
จำนวนประชากรค่ะ กี่ล้าน6 ล้านคน
น้ำมันลิตรอะไร
ประเทศ6 ล้านคนใช่ไหมคะประชากร น่าอยู่นะคะ เป็นระเบียบ
ที่เขาทำกังหันลมเพราะว่าเขาไม่อยากให้น้ำมัน พอกินข้าวเสร็จดื่ม
เนี่ยค่ะที่นี่เขาจะใช้จักรยาน
หน่อยนึง
นะคะขับขี่ไปทำธุระไปทำงานนะคะ จักรยานเป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตเลยค่ะที่นี่นะคะ
ผู้โดยสารก็เลยไม่อยากนั่งรถเข็มขัดเลย ลงนั่งนี่ที่แรก นี่วายนี่มันก็ช่วย เดี๋ยวเที่ยวหน้ากับมาการบินอีก ลงเรืออะไรนะ
อ๋อที่นี่ไง
นั่นนะจิ๋มตึกที่หนูถ่ายนะ
ไหนไหน
ข้างหน้า
Government's place.
ตึกรัฐสภา
อ๋อ
เราจะนั่งเรือแบบนั้น
คน นี่เหรอ
แต่ว่าไม่ได้
ทานอะไรกันคะสาวๆคะ
ข้าวเหนียว
นี่มาจากเนื้อจากเกาหลีนะคะ
เนื้อจากอเมริกาค่ะแต่เป็นของเกาหลี
แต่ข้าวเหนียวนี่คือนึ่งเองที่นี่
แต่ว่านี่ฝีมือท่านด็อกเตอร์นะคะ ด็อกเตอร์สติมาศนะคะ
เหนียวนุ่มมาก
จบวิชาหลักสูตรตั้งแต่จบด็อกเตอร์การนึ่งข้าวเหนียวนะคะ
อร่อยไหมเหมียว วันนี้ แบบนี้ ข้าวเหนียว แล้วก็เนื้ออย่างนี้ นี่อาหาร เราจะรับประทานกันในรถแล้วก็ ค่อยไป รับประทานรถเราก็นั่งมองร้านอาหารร้านนั้น อากาศมันเย็นมากวันนี้หนาว เห็นไหมเห็นไหม ลมแรงลมแรง
And also for the environment, it's better, you know,
สวัสดีค่ะ นี่คือพระราชวังนะคะ ที่มีองค์พระราชทายาทนะคะ ประทับอยู่ที่นี่จริงๆนะคะ ตามหาหมวกนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยพระราชวังนะคะ เนี่ยค่ะรายล้อมเลยค่ะสวยมาก วันนี้พาชมน้ำตกเกซิออนนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ไปดูด้วยกันนะคะ
Come back and I reborn.
ก็จะมี ออร์แกน เป็นที่เล่นเพลงแบบมีงานแต่งงานงานนู่นงานนี่ก็จะเล่นออร์แกนตรงนี้ ออร์แกนก็ได้มาจากอังกฤษเหมือนกัน
ติดตาม EP หน้าด้วยนะ